ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Money Channel กันอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะเขาจะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีกันอีกแล้วเนาะ ก็คือแอปตัวนี้เลย บัสเบรค นะคะ เป็นแอปอ่านข่าวได้เงินเนาะ โอเคนะคะ วันนี้จะมาสอนสมัครนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆภายในตัวแอปกันเนาะ ไปดูกันเลย อ่า พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ในหน้าแรกนะคะ ให้เรากดตรงเข้าสู่ระบบนะคะ ตรงนี้เลย ให้เราล็อกอินนะคะด้วย Facebook นะคะ หรือว่าอื่นๆได้เลยเนาะ อ่า พอกดเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยเนาะ ปุ่มตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ ปุ่มเข้าสู่ระบบเนาะ โอเคนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นหน้าหลักของเราเนาะในการอ่านข่าวนั่นเองเนาะ สามารถเลื่อนเลื่อนอ่านได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มกดรับเหรียญนะคะ กล่องของขวัญเนาะ อ่ะ พอกดปุ่มกล่องของขวัญมามันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ในคะแนนโบนัสฟรีเนาะ สำหรับการเชิญเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยตามนี้เลยเนาะ สำหรับคะแนนนะคะ โอเคเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะ วิดีโอเนาะ อ่า เราสามารถกดดูก็ได้นะคะ โอเคเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ เราสามารถกดดูได้เลยนะคะ นี่เลย ต่อมานะคะ ปุ่มสะสมแต้ม จะเป็นการเชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็เช็คอินนะคะ แล้วก็อ่านข่าวดูวิดีโอเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนปุ่มสุดท้ายกระเป๋าสตางค์ของเราเงินของเรานั่นเองเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ กดถอนเงินนะคะ ถอนเงินยังไง กดตรงคำว่าถอนเงินเนาะ ก็จะขึ้นหน้ารายละเอียดของเรานะคะ นี่ค่ะ กี่บาทกี่บาทถอนได้เนาะ มี True Money กับธนาคารนะคะ ถ้าเราใส่ธนาคารไปแล้วนะคะ True Money ก็จะถอนไม่ได้เนาะ เขาเคยลองใส่แล้วนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ อ่าถ้าเราสะสมครบแล้วนะคะ เราสามารถกดถอนได้เลยเนาะ กดติ๊กตรงที่ยอดที่เราจะถอนนะคะ ประมาณนี้เลย อ่าต่อมานะคะ อันนี้เป็นโปรของเขานะคะ เชิญเพื่อนเพื่อรับเงินสดนะคะ สองร้อยยี่สิบบาทเนาะ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะคะ สามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะ หรือว่ากดคำว่าตรงเชิญเพื่อนได้เลยนะคะ อ่าก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเขานะคะจะแปะโค้ดเนาะกับ ลิงก์โหลดนะคะ ไว้ด้านล่างคลิปให้เนาะจะได้หากันได้ง่ายๆนะคะ เพื่อมาเล่นด้วยกันเนาะ สามารถใส่โค้ดของพี่ชมพู่ได้เลยนะคะ จะได้มาถอนให้ดูเนาะประมาณนี้เลยนะคะ อันในช่วงแรกๆเดี๋ยวก็จะถอนให้ดูก่อนเนาะถอนแล้วก็ดู เงินเข้านะคะว่าจะเข้านานไหมโอเคนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะในส่วนของแอปตัวนี้นะคะ ทำง่ายๆเลยแค่อ่านข่าวนะคะ ประมาณนี้เลยประมาณที่สอนไปเลยนะคะ แล้วก็ก่อนลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเขาด้วยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ